你坐在岸边，天蓝色的湖面，阳光倾洒，荧光闪闪照耀你纯洁的笑脸。我轻拨着岁月的声，弹奏着对你的思念。湖面波光，星光点点，昨天、今天、明天。那是我对你的思念。风吹雨打，都是我心底的呼唤，盼你能听见，来到我的身边。乘着爱的小船，向湖中心飘远，时光在江下流转，寻那飘渺的相缘，只为途中与你的目光遇见。那昨日的梦是未来的念，在岁月里交织缠绵，热吻的钟声悠悠地传来。我虔诚许愿飞翔，祝你所求尽所愿，愿用我半生的执念，还予你一腔倾心的爱恋。哪怕风雨兼程，路途惊险，我也愿穿越万水千山，去到你的身边，化作星光，在夜中飞舞着向你靠近。愿时光匆匆，四季变迁，我的心永远为你等待，痴情缠绵。那是我对你的发恋，风吹雨打都是我心底的呼唤，盼你能听见，来到我的身边，乘着爱的小船，向湖中心飘远。时光在江下流转，寻那飘渺的相缘，愿用我半生的执念，寻那皮鸟的相恋，只为途中与你的目光遇见。那昨日的梦是未来的念，在岁月里交织相恋，岛屿的钟声悠悠地传来，我情正许云怀，相助你所求见所言，愿用我半生的执念，还与你一场倾心的爱恋。哪怕风雨兼程，路途艰险，我也愿穿越万水千山。是他在在身边，抛弃星光，我在星光，在夜中飞，带着向你靠近，任时光匆匆，四季变迁，我的心永远为你等待，轻轻缠绵，轻轻缠绵。我的心永远为你等待，轻轻缠绵。啊，天蓝色的湖面，阳光倾洒，荧光闪闪照耀你纯洁的笑脸。我紧抱着岁月的深，弹奏着对你的思念。湖面波光如星光点点，昨天、今天、明天。那是我对你的思念。风吹雨打，都是我心底的呼唤，盼你能听见，来到我的身边。
ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับผมก็กลับมาอยู่กับช่อง SP965 กันอีกเหมือนเดิมนะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของไกด์ Two Hand นะครับหรือว่าดาบใหญ่นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแนวทางในการอัพคลิปแล้วกันนะครับซึ่งผมมองว่าคลิปมันยาวไปหลักๆเลยผมเหนื่อยมากในการตัดคลิป 40 นาทีให้มันเหลือ 30 นาทีอะไรเงี้ยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะแยกให้นะครับ ตัวไกด์เนี่ยผมจะทำให้มันเห็นทุกอย่างเลยแต่ว่าพวก skill บาง skill อะไรบางประเภท วิธีเล่นบางอย่างอะไรพวกเนี้ยที่มันลึกค่อนข้างลึกมากๆอะไรแบบเนี้ยผมจะทำแยกให้นะครับ หลักๆน่าจะเป็น skill อาจจะตั้งชื่อคลิปว่า highlight skill แหละง่ายดีนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นสายลมกดนะครับจะเป็น STR Deck เนาะ status ประมาณนี้นะครับเราต้องเอาคีมาด้วยนะ จริงๆใครที่จะโอเคทำมาแบบตีกับมิมิวอะไรเงี้ยเล่นๆสนุกสนุกอัพแค่ 35 ก็พอนะสำหรับคีตัวนี้มีผลกับฮิตเสริมของลูน่านะครับซึ่งฮิตเสริมของลูน่ามีการันตีคีให้ 100 นะครับแต่ว่ามันจะไม่นับคีจาก item จากอะไรเราเลยนะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องอัพคีด้วยนั่นเองนะครับเพื่อให้เวลาที่เราเจอบอสต้านคีทั้งหลายเราก็จะฮิตเสริมของลูน่าก็จะตีโดนนั่นเองไม่มิดนะครับประมาณนี้นะครับ base attack อยู่ที่ 8,800 นะครับสามารถดันให้มันถึงหมื่นได้นะครับแต่ผมลองแล้วก็เอาระยะออกแล้วใส่ Attack เข้าไปก็ แบบนี้แรงกว่านะครับใส่ระยะแรงกว่านะก็จะประมาณนี้สำหรับ status นะครับแล้วซึ่งโอเคผมจะทำเล่นแบบเลือดน้อยด้วยจะทำเล่นแบบเลือดน้อยด้วยเดี๋ยวผมจะแยกให้เอาไว้ในตัว highlight skill แล้วกันนะครับตัว highlight skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาทุกอย่างที่เป็นของ Two Hand นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยพร้อมกันนั่นแหละนะครับแค่ผมจะแยกให้เป็น 2 คลิปนะครับตัว highlight skill ก็จะมีข้อมูลเชิงลึกของ skill นะครับสำหรับที่ไม่ได้บอกในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีบางอย่างบาง item บาง build ที่แบบโอเคที่ผมโยกของจับของย้ายของอะไรประมาณนี้นะครับแทรกเข้าไปให้ด้วยนั่นเองนะครับต่อกันที่ buff บ้านนะครับ buff บ้านเนี่ยผมลืมบ่อยมากนะกินมาประมาณนี้นะครับ MP AR MP ธาตุแล้วก็คีนะครับไปต่อที่ skill ดาวนะครับ skill ดาวจะใส่มาประมาณนี้บูชิโดเวล7ไม่ต้องสนใจจริงๆจะไปใส่อะไรก็ได้นะสำหรับบูชิโดแล้วก็พักสั้นๆนะครับซึ่งผมเอามาทำ fast kill อย่างที่เห็นไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมเอา two hand ไปทำแบบ fast kill นะมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องโอเครี MP เข้าด่านไวด้วยนั่นเองนะครับและผมทำให้มันเลือดน้อยด้วยเพื่อที่จะไปรับ damage สัดส่วนซึ่งตัวบูชิโดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแยกให้อีกทีมันเป็นอีกหนึ่งหัวใจในการที่จะทำให้เลือดผมเหลือ 17 ได้นะครับที่เหลืออื่นๆไม่มีอะไรนะครับก็ใส่มาแค่จะประหยัด point แค่นั้นเองนะ skill ธนูแน่นอนเราจะทำขายหมดเลยมาเอาเดลคอยชูเตอร์นะใคร point พอเอา Quick Draw มาได้นะครับซึ่ง point ผมไม่พอนะสำหรับ skill เวทนะครับเอาเป็น Impact 7 Final 1นะแต่ว่าผมอัพ10 เพื่อที่จะทำให้ Impact มันติดสถานะล้มคว่ำได้บ่อยขึ้นมีโอกาสมากขึ้นนั่นแหละนะครับเพื่อที่ผมจะเล่นกับชัตเอาได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะใครอยากอัพ10ตามก็อัพได้นะครับแต่ใคร point ไม่พอจริงอัพมัน7พอนะครับ skill หอกวายุนะครับก็จะเป็น Quick Aura 10แต่ผมใส่ skill ดาวเนาะแล้วก็เทพลมกด10นะครับตัวนี้ไม่ต้องอัพนะครับสำหรับ Almighty นะก็มันจะใช้ได้แค่กับหอกกับดาบใหญ่เราใช้ไม่ได้นั่นเองนะไม่ต้องเอามานะครับ skill คาตานะนะครับจะเป็นทางผ่านมาเอาชุกุจิ1แล้วก็คาริงกิ10นะครับตัวเนี้ยผมใส่เป็น skill ดาวนะครับ two hand สำคัญอยู่ประมาณนึงเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อาวุธรองนะก็ skill ดาวไม่ได้แพงมากก็ใส่เป็น skill ดาวเอาก็ได้นะครับ skill ดาบคู่ไม่ได้อัพโอเคไหนไม่อัพผมไม่เข้าแล้วกันนะสไปไม่อัพโล่ไม่อัพอ่ะ skill ต่อไปแคมฟาสนะครับจริงๆถ้าคุณไม่ได้เล่นทุก skill ขนาดนั้นที่ผมเอามาเดี๋ยวจะพาไปดู main skill สำหรับ skill ดาบนะครับซึ่งถ้าคุณไม่ได้เล่นหลาย skill ไม่ได้เล่นแบบทุก skill ให้มันครอบคลุมขนาดนั้นนะคือจะเจาะจงไปทางใดทางหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแคมฟาสก็เป็นทางเลือกที่ดีนะมันเพิ่ม Attack มันเท่ากับมันให้ damage เราจะใส่เป็นดาบ full damage ชุด full damage แบบเนี้ยได้หมดนะครับแต่จะติดอยู่หนึ่งปัญหาคือคุณจะเล่นแบบโซโล่ไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าการโซโล่จะทำให้ buff แคมฟาสใช้ไม่ได้นะครับถ้าบอสเล็งเราอยู่เราจะเปิด buff แคมฟาสได้แต่ว่ามันจะไร้ผลแล้วก็ถ้าเรา มีแท้งแล้วทีเนี้ยเราเปิดแคมฟาส ทีเนี้ยบอสดันหันมาเล็งเราเราจะโดน stun นะครับนั่นเท่ากับว่าคุณจะเล่นแคมฟาสได้คุณต้องไว้ใจแทงมากๆนะครับ ผมก็เลยโอเคเลือกที่จะหยิบมาให้มันเล่นง่ายซะมากกว่าเอาให้มันครอบคลุมซะมากกว่านะครับก็เลยโอเคตัด damage ในส่วนนี้ไปนะครับมันให้ attack แค่300ก็จริงนะแต่ว่ามันให้ค่าคีมา40หน่วยครับถูกต้องมันให้ค่าคีมา40หน่วยนั่นเท่ากับเราจะบับบ้านคีก็ไม่กินดาบใช้เป็น full damage จุดใช้เป็น full damage อะไรเงี้ยมันสามารถที่จะดัน damage ได้เยอะมากๆประมาณหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่นแคมฟาสหรือคนที่ไม่ได้เล่นแคมฟาส damage ก็จะต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะซึ่งผมก็ลองเอามาแล้วแหละแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกผมเป็นคนที่ชอบความไฮบริดมากกว่าชอบความหลากหลายมากกว่า skill ดาบผมเอามาเยอะมากมันก็เลยไม่พอนะพอยskill นักฆ่าไม่อัพนะครับจริงๆอ่ะไม่ซีเรียสนะครับลากทางผ่านมา skill นี้10ได้นะก็จะได้เจาะเกาะ10นะครับสำหรับใครที่ทำเจาะเกาะไม่พอจริงๆทำเจาะเกาะไม่ไหวจริงๆนะครับตัวผมเจาะเกาะอยู่ที่ 98% นะครับหรือไม่ก็จะลบ10หรือไม่ก็จะลบ10จะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ 88 ถึง 98 นะครับแล้วแต่บอสที่เจอนั่นเองนะเดี๋ยวจะบอกเรื่อง item นะ skill Dark Power นะครับแน่นอนว่าจะเป็นเคียว10 Nightmare 1นะใครจะเล่นใจม่วงก็เอามา10นะครับซึ่งผมไม่เล่นเนาะ Nightmare เอามา1พอนะผมเห็นบางคนเขาอัพ10นะผมบอกตรงว่ามันไม่จำเป็นนะมันเปลือง point นะครับเอามาเพื่อที่จะให้มันเพิ่ม stack เคียวแค่นั้นเองนะครับในตอนที่เคียวมี stack ของ Nightmare มันจะแรงมากๆนะครับในตอนที่มันเป็น10/10สำคัญคือมันจะคืน MP ให้เราด้วยนั่นเองตอนที่เราใช้นะครับมันจะไม่ทำให้ MP เราโดนผ่านมากจนเกินไปนั่นเองนะ skill ต่อไปเป็น Mirage Evasion นะครับห้อยมาไว้1นะก็เอาไว้ตอนแบบไล่เบฟไล่ decoy อะไรอย่างงี้นะ skill พานิสันนะครับก็จะเป็น10หมดเลยจริงๆผมอยากรีออกนะไอตัวนี้ผมก็ไม่ได้เอามาใช้จ่าย damage อะไรเลยนะจริงๆผมน่าจะอัพแค่เนี่ย10แล้วก็1หรือไม่ก็5แล้วก็1ก็ได้แล้วแต่ผมไม่ได้ใช้จ่าย damage นะอาจจะเป็น5กับ1ก็ได้นะเอามาเปิด combo ทั้งคู่เลยนะครับมันเป็นโพลิการโจมตีปกติหมดเลยนั่นเองนะจริงๆก็ใครอยากเล่นเอามาจ่าย damage ใส่ combo เต็มแรงให้มันก็แรงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่บอกตรงว่า combo damage ผมเยอะมากๆมันเยอะมากๆจนผมไม่รู้จะมุมแมลงไปแทรกตรงไหนนะก็คือผมเอาไปแทรกได้ในแค่ช่องที่เอาไว้ทำโพลิเท่านั้นนะครับสาย two hand อ่ะมันเป็น FK FK หรือสาย fast kill นั่นแหละนะครับมันสามารถทำ fast kill ได้ไวมากๆในสายกายภาพนะครับไม่ว่าใครจะมองมันยังไงผมบอกตรงว่าคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้อ่ะมุมมองมันต่างกันมากเลยนะสำหรับสายดาบใหญ่อ่ะสำหรับคนที่เคยเล่นธนูมาถ้าสมมุติว่าคุณไม่เคยเล่นดาบใหญ่อยากให้มองภาพไปที่ธนู ธนูเนี่ยจ่าย damage แบบไหนเงื่อนไขการจ่าย damage เป็นยังไง two hand เป็นแบบนั้นเลยtwo hand เป็นแบบนั้นเลยครับและซึ่งถ้าของสุดแล้วเล่นลมกดแบบเนี้ยคือผมบอกเลยว่ามัน OP มากๆมัน OP มากๆสำหรับคนที่คลั่งสำหรับคนที่คลั่งใน damage ใน DPS อันรัวแรงอ่ะผมบอกตรงว่าดาบใหญ่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะครับแต่ซึ่งมันเล่นยากนะครับมันเล่นยากถามว่ามันเล่นยากเพราะอะไรมันเล่นยากเพราะ combo ครับเพราะว่า combo ดาบใหญ่จำเป็นที่จะต้องใช้ combo ยาวมันทำให้เราเล่นยากตรงไหนรู้ไหมยากตรงที่เราต้องมานั่งจัด combo เพราะว่าบอสแต่ละตัวบอสแต่ละ pattern น่ะเราไม่สามารถที่จะใช้ combo เดียวได้นะครับเราจะปรับเปลี่ยน combo ไปเรื่อยเลยก็คือโอเคเราเจอ pattern แบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเค ไปเจอไม่มิวเราใช้แบบนี้ ไปเจอคุดเราใช้แบบนี้อะไรเงี้ยมันจำเป็นที่จะต้องซอกแซกสลับไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับสำหรับสาย two hand อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางในการเล่นอะไรต่างๆนานาหรือสงสัยอะไรก็สามารถทักหาผมใน Discord ได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ข้างล่างนะครับก็ปกติก็คุยกันนั่นแหละครับปกติก็คุยกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องนั่นแหละใครไม่รู้อะไรก็ถามส่วนใหญ่ก็คุยเล่นกันไร้สาระเรื่อยเปื่อยซะส่วนใหญ่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์มาให้ข้างล่างนะครับสำหรับคนที่ไม่ get จริงๆไม่อินจริงๆไม่เข้าใจจริงๆนะครับหรือใครอยากจะเข้ามาคุยเล่นก็เข้ามาได้เลยครับยินดีต้อนรับนะครับ skill ต่อไปนะครับ skill เอาชีวิตรอดผมไม่ได้เอามานะจริงๆผมอยากได้ skill นี้นะมันช่วยรี MP ตอนเราต่อสู้นะครับถึงมันจะนิดหน่อยก็เถอะนะแล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะทำให้ผมไม่ต้องกิน buff บ้าน MP MP ผมก็จะยังคงตันเหมือนเดิมนะผมสามารถ build MP ตัน 2,000 ได้ในตอนเปิดลมกดนะถ้าผมมี skill นี้นะโดยที่ buff บ้านไม่ต้องกิน buff บ้าน MP นั่นเองนะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละตามสภาพพอยผมไม่พอเดี๋ยวเห็น main skill แล้วจะรู้เลยว่าทำไมไม่พอนะครับ skill สนับสนุนผมเอาแค่ Brave นะครับตัว Recovery ผมใส่เป็น skill ดาวนะผมสลับถอดสลับใส่กับบาง skill นะครับต่อไปเป็น skill นักดนตรีผมเอา ad-lib 1แค่นั้นเลยนะครับเอาไว้เปิด combo นะแล้วก็จะเป็น skill สู้รบเป็น 5 5 10 10นะครับมี skill ดาวอยู่ 2 อันนะครับก็เลยใส่มาก็เลยอัพมาแค่นี้นั่นเองนะครับหมด skill นะครับสำหรับ main skill นะครับนี่เลยก็มันเปลืองเพราะหน้านี้เลยนะครับดูดิ <laughs> จะรู้อะแถวบนก่อนเลยเดี๋ยวงงนะครับ skill ที่ได้ใช้ก็จะมีเป็น Storm Blade นะครับตัวเนี้ยมันจะคืน MP ให้ด้วยนะครับเงื่อนไขก็คือการเก็บ stack ของมันคือการโจมตีปกติไปเรื่อยๆ และยิ่งใช้ Rampage เปิดขึ้นมาแล้วตีมันจะยิ่งเก็บ stack skill นี้ได้ไวมากๆนะครับเวลาเราใช้ไปอ่ะทั้งความแรงของมันแล้วก็การดูด MP ของมันก็จะมาจาก stack ตรงนั้นแหละนะมันจะเอาไว้เปิด combo เคียวเอาไว้เปิด combo นู่นนี่นั่นก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะคืน MP ให้เราด้วย มันจะทำให้เราไม่ใช้ skill แบบผ่าน MP จนเกินไปนั่นเองนะครับแล้วก็ทางผ่านมา Ox Slash นะครับใครขี้เกียจใช้ไม่ต้องเอามานะแต่ผมก็บอกตรงว่าผมทำไว้สูงสุดคือ 10 ล้านมันก็ถึง 10M อยู่นะครับสำคัญคือมันให้ buff damage เรามาด้วยนะหลังจากที่ใช้ไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะทำ damage ให้มันรุนแรงจัดๆเลยอ่ะมันเงื่อนไขค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงเราต้องไปยืนอยู่ในวง AOE ของบอสนั่นเองนะครับต่อมาจะเป็น Hard Hit นะครับจริงๆอ่ะสามารถใส่เป็น skill ดาวก็ได้หรือจะอัพ10 ก็ได้นะครับแต่ว่าบอกตรง Two Hand มันไม่ค่อยติดนะครับ เพราะว่ามันไปให้เปอร์เซ็นต์การอัตราติดพังงะอีก 50%ก็เป็นดาบมือเดียว ดาบมือเดียวจะพังงะ100%นะครับ แต่ซึ่ง two hand มันได้แค่ 50%นะครับ มันก็เลยไม่รู้จะเอามาใช้ในจังหวะไหนได้บ้าง เพราะว่าจังหวะที่เราจะเบรกอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นจังหวะที่สำคัญทั้งนั้นนะครับก็เลยโอเค ปล่อยให้เพื่อนเบรกไปดีแล้วนะต่อไปเป็น skill Trigger Slash 6นะครับ อัพ6นะ เพื่อที่จะให้มันกิน MP แค่ 200 นะเนี่ยกิน 200 นะ ไม่งั้นมันก็จะกิน 300 นะครับ Rampage 10 ใครไม่เล่นอัพทางผ่าน 5 พอนะ แล้วก็ Shout Out 10นะครับ ใครไม่เล่น Shout Out ก็ไม่ต้องเอาหน้านี้มาเลยนะสำหรับ Rampage กับ Shout Out นะครับ Rampage เนี่ยเอามาช่วยรี mana อย่างเดียวเลยอย่างเดียวเลยนะครับ และยิ่งใครที่ไม่มี Rampage ฟื้นฟูผมไม่แนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะครับ ตัวผมเองอ่ะก็สลับใช้นะก็คือผมก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างอะไรประมาณนี้แล้วแต่อารมณ์นะครับเพราะว่าตัวผมก็ไม่มี Regis Rampage ฟื้นฟูนั่นเอง แถวล่างนะครับมี Meteor Breaker แล้วก็ Luna Slash นะครับตัวนี้เป็น main DPS ของเรานั่นเองนะมี main DPS แค่ตัวเดียวนะนอกนั้นจะเป็นตัวสะพานที่จะทำให้ skill main DPS เราทำงานนะครับ ทั้งหลายแหล่อ่ะเนี่ยพวกเนี้ยทุกอย่างไปยันเคียวอ่ะนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับแถวล่างนะครับเป็นทางผ่านหมดเลยนะเพื่อที่จะมาเอาบัสตาเบดแล้วก็ระเบดนะครับตัวเนี้ยให้ crit damage หลังใช้นะครับประมาณ 5 หน่วยนะครับใครอยากได้ damage เพิ่มก็เอามาได้ แต่ผมมองว่ามันเกะกะนะครับซึ่งพอผมไม่พอด้วยนั่นเองนะการอัพ5จะได้แค่ 3 หน่วยนะครับใครยังอยากเอามาใช้ก็เอามาใช้ได้ต่อให้อัพเป็นทางผ่านก็ได้ crit damage เพิ่มนะแต่เราก็โดนหารก็เท่ากับได้ 1.5 อยู่ดีอะใส่ NTR crit damage เราล้นอยู่แล้ว ผมก็เลยมองไม่เห็นประโยชน์ที่ว่าโอเค crit damage 5เนี่ยมันก็โดนหารเหลือ 2.2.5 เผลอๆน่าจะเหลือ 2 ด้วยเกมนี้ปัดลงเสมอก็เลยไม่ใช้ก็เลยไม่อัพมาดีกว่านะครับ Sword Mastery 10 นะครับ Quick Slash 10 แต่ว่า2 skill นี้ผมใส่เป็น skill ดาวนั่นเองนะ Sword Technique 10 นะครับ มาทำให้ skill ทั้งหน้านี้เลยแรงขึ้นนั่นเองนะ buff Attack เป็น War Cry แล้วก็ buff Speed buff Ki เป็น Berserk นะครับ แล้วก็ตัว Fast Attack ผมเอามาเปิด combo แล้วก็เอามาแทรกใน combo ด้วย เพราะว่าตัวนี้เป็น prowess การโจมตีปกตินั่นเองนะครับ การที่มี Fast Attack ด้วยมีบูมแมลงด้วยนะครับ มันจะทำให้ prowess เราคงที่มากๆนะ มันจะเป็นการที่ตั้ง combo 8 เมตร 9 เมตร 10 เมตร อย่างเงี้ยแต่ว่า prowess ไม่เสียอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเรามีทั้ง prowess กายภาพ prowess โจมตีปกติ prowess เวททุกอย่างอยู่ใน combo นั้นนะครับ มันจะตัด prowess กันไปตัด prowess กันมานั่นเองนะหมดสำหรับ skill main นะครับจริงๆ skill นี้ใครอยากเอามาเอามาได้ใครที่เล่น semi ก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นอยู่มันจะลด damage ให้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เล่นผมเล่นลมกดซะส่วนใหญ่นะหมดนะครับเรื่อง combo เนี่ยผมเจาะลึกให้ไม่ได้นะก็ดูแนวทางกันดีกว่าเอาเป็นแนวทางดีกว่าเพราะว่าผมบอกตรงๆว่า combo เนี่ยมันไม่ตายตัวเลยผมปรับเยอะมากผมปรับบ่อยมากนะครับเอาหน้าหลังก่อนตอนผมตีลอนดิเน่ combo นี้จะเอาไว้พุ่งออกจากพายุแล้วก็มา Fast Attack ทำ prowess แล้วก็ลูน่านะครับตัวเนี้ยถ้าอัพ10 skill ต่อไปจะกิน MP แค่ครึ่งเดียวนะหรือใครจะเอา Impact มาแทรกก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมก็ตั้งไว้แบบนี้เลยนะ combo ต่อไปนะครับก็ มันก็ไว้สแปมลูน่านั่นแหละถ้าจะให้พูดตรงๆซึ่งผมก็ได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างบอกตรงนะซึ่งอย่างที่บอกว่าผมเปลี่ยนเยอะมากผมจะใช้ combo ไหนผมจะตั้งแบบไหนอ่ะจริงๆมันขึ้นอยู่กับบอสมากกว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับ combo ของผมที่ผมเซตไว้นะต่อให้ผมเซตไว้แบบเนี้ยโอเคผมตีไม่มีผมใช้เซตเนี้ยพอผมไปตีคุดผมก็เปลี่ยนอยู่ดีนะ <laughs> combo ต่อไปนะครับเป็น combo นี้ตัวนี้อันนี้ต้องบอกว่าแนะนำให้ใช้ได้ตัวนี้แนะนำให้ใช้ได้กับบอสลอนดิเน่นะครับใครที่จะไปฟาร์มดาบสามารถใช้ combo นี้ได้สำหรับใครที่เป็น two hand นะครับแต่ว่าใครที่ไม่ได้เล่น full damage full ธาตุอะไรขนาดเนี้ย shout out อาจจะไม่จำเป็นนะครับเราอาจจะถอด shout out ออกนะก็จะเปิดแค่เนี่ยปาหมูแมลงแล้วก็เปิด buff เปิด buff trigger slash เคียวแล้วก็ลูน่าก็ได้นะครับแล้วก็ปล่อย decoy นะตอนบอสมันเปลี่ยน phase combo นี้ของผมมันจะพอดีเป๊ะเลย ซึ่งตัวผมอะตอนที่สับ shout out ลงบอสมันจะเปลี่ยน phase เลยนั่นเองนะครับเพราะว่า damage มันรุนแรงมากๆนะบอสเลือดน้อยด้วยบวกกับ damage เรามันแรงด้วยเพราะว่าเราเล่นแบบ full ธาตุเลยนะครับ combo นี้ก็เลยใช้งานได้จริงกับบอสลอนดีเน่นะครับจะใช้งานกับบอสตัวอื่นไม่ได้นะนอกจากบอสที่คุณเอาไว้ฟาร์มอะไรจริงๆอ่ะนะถ้าเป็นลอนดีเน่เราเปิดด้วยการเบรกมันอยู่แล้ว เราจะ stun มันแล้วก็เราช่วยกันเบรกอยู่แล้วนะครับการที่ปา skill นี้ไปแล้ว shout out ต่อนะครับมันจะแรงมากๆนะcombo อีกหนึ่ง combo จะเป็น combo นี้ดูไปแล้วสินะโอเค ก็นั่นแหละครับจริงๆก็ cap ไว้ได้เลยเงื่อนไขการตั้ง combo นะครับจะต้องมี 1-2 combo ที่เอาลูน่ามาต่อหลังแล้วมันยาวอยู่ประมาณนี้แหละจริงๆจะสั้นกว่านี้ก็ได้เอาลูน่ามาไว้ตรงแทนตัว fast attack ก็ได้แล้วแต่ผมเอา fast attack มาแทรกนะจะสังเกตได้ว่าของผมจะสลับโพเลตเสมอนะปกติกายภาพเวทกายภาพ ปกติกายภาพ ก็น่าจะแกะกันออกว่าควรจะตั้งแบบไหนนั่นเองนะครับอ่ะ combo วาง decoy นะ ถ้ามันยาวไปก็ตัด Nightmare ออกก็ได้นะครับ ซึ่งโอเคผมเอาลูน่ามา set up ในการเก็บ stack ในตอนที่วาง decoy ไปเลยจบ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีเรื่องการทำ stack ลูน่าว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับอ่ะ combo ต่อไปเป็น combo นี้นะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะผมพูดจริงๆนะก็ cap ได้เลยเผื่อจะเอาไปตั้งตามกันก็ cap ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว combo วางออก slash นะครับประมาณนี้วาง slash แล้วก็อย่างที่เห็นนะจะมีลูน่าต่อแล้วจะเคียวไว้ข้างหน้าก็ได้แต่ว่าด้วย pattern บอสที่ผมตีบางตัว แค่ไอตัวเนี้ยระเบิดแล้วก็ลูน่ามันก็ตายแล้วนะครับซึ่งเคียวก็เลยเอาไปต่อท้ายนะครับเพื่อที่จะโอเคเอาไว้ปิด damage ในตอนที่มันลูน่าไปแล้วมันไม่ตายแค่นั้นเองนะครับอ่ะ combo ต่อไปเป็น combo เปิด buff เปิด rampage นะครับจริงๆจะตัด rampage ออกเลยก็ได้ใครที่ไม่เล่น rampage นะครับก็จะประมาณนี้นะเหมือนจะหมดนะ combo แล้วก็มาเรื่องของ item นะครับมาดู item กันนะครับ item ดาบผมใช้เป็นดาบตลาดนะหรือใครจะเล่นเป็นเพลิงนิลการก็เล่นได้นะครับแค่มันเบากว่าดาบตลาดอยู่แล้วนะดาบธาตุเราจะเล่นเป็น off หน้านี้นะครับผมก็ทำไว้แค่ลงกับดินอยู่ตอนนี้นะ สำหรับสายกลางสำหรับสายกลางเราจะเล่นเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ STR เปอร์เซ็นต์ Crit Damage เปอร์เซ็นต์ Crit Damage หน่วยแล้วก็ Crit Rate 30 แล้วแต่จะเลือกแล้วแต่จะหยิบนะครับเราจะเอาเป็น off หน้าตันเลยก็ได้ก็คือ A10 STR 10 แล้วก็ CD 10% CD 23 CR 30 จะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือจะเป็น Attack 15 แล้วก็ลด CD เปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือสัก 3-4%ก็ได้นะครับเล่นได้หมดเล่นได้หมดไม่ติดนะครับสำหรับ off สายกลางนะแต่ก็แน่นอนตัวผมเล่นธาตุก็ธาตุใช้แบบนี้ได้เลยนะครับใครอยากแรงกว่านี้ก็ใส่เป็น full damage เปลี่ยน cri ออกเป็น crit damage นั่นเองนะครับแต่ซึ่งอย่างที่บอกผมเน้นให้มันครอบคลุมนะผมจะทำให้ cri มันเพียงพอนะ cri เพียงพอในที่นี้หมายถึงไม่ต้องกินยาหมายถึงไม่ต้องกินยา ถ้าเราจะเล่นแบบกินยาด้วยนู่นนี่นั่นบาบาใส่ full damage ก็ได้นะครับใครต้องการความแรงแบบขีดสุดไปเลยอะไรประมาณนี้นะอาวุธรองเราไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะว่างเปล่านะแล้วก็ ชุดใส่เป็น full damage ได้เลยfull damage หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งโอเคผมจะหาแบบไม่ลบ M ATK มาซะส่วนใหญ่สำหรับใครที่จะทำ two hand นะครับเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะว่ามันจะเอามาเล่นกับดาบเวทได้ด้วยสังเกตว่าผมจะเอาแบบไม่ลบ M Attack มานะครับแต่ตัวนี้มันลบแค่ 1%เลยแต่ก็มีติดไว้ก่อนนะครับเอาไว้เล่นกับสายอื่นได้นู่นนี่นั่นบาบานะเนี่ยก็จะเลือกมาแบบอันนี้คือการลบธาตุอันนี้คือการลบธาตุลบธาตุตรงข้ามนะเราเป็นชุดตีลมดินชนะลมแล้วก็ตีลมแล้วเราก็ลบธาตุดินนะครับว่าเราใช้ตีลมไอออฟตีดินเนี่ยก็ไม่มีผลกับเราแล้วนะแทนการลบ M Attack นั่นเองนะออฟนี้ก็เกือบจะเสี่ยงอยู่นะครับถ้าเป็น CD 11% ก็เสี่ยงเลยนะครับ ต่อไปก็ ชุดสุดอาจจะมี 2 แบบนะครับตัวเนี้ยก็ถามว่าชุดสุดไหมก็เกือบจะสุดแต่ว่าไม่สุดนะเพราะว่าออฟมันไม่ตันถ้าตันจริงๆมันจะเป็นแบบนี้นะคือ CD เปอร์เซ็นต์จะเป็น 11 แล้วก็ CD หน่วยจะเป็น 23 นะครับออฟแบบนี้เขาเรียกว่าออฟกลับนะครับสำหรับชุดธาตุที่แบบสุดๆมันจะเขาจะเรียกว่าออฟกลับนะคือเขาจะลงลบ Attack นะครับเนี่ย Attack ที่บวกเนี่ยที่คุณเห็นว่ามันบวกเนี่ยจริงๆเขาลงลบนะมันเป็นออฟสีหน้ามันจะไม่มี Attack นะครับแค่ว่าเราจะลงลบ Attack แล้วทีเนี้ยมันแตกแล้วมันดีด Attack จากลบขึ้นมากลายเป็นบวกนั่นเองนะมันเลยกลายเป็นออฟ5หน้าแบบ2ตัวนี้นั่นเองนะครับออฟมันก็เลยค่อนข้างที่จะแพงสุดๆไปเลยนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของหมวกนะผมยังคงแนะนำเป็นขนมปังขิงกระพริบตานะครับแล้วก็ใครที่เล่นดาบดาวตกสาย AGU คาโตใช้ได้นะครับถ้าเป็นสาย AG คาโตเราจะใช้เป็นจิบลิว3กับอีวิลฟิน่านะครับซึ่งโอเคหินเป็นเจาะเกาะ1เม็ดระยะ1เม็ดเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเราจะได้คีมาด้วยเพราะว่ามันเป็นบิวของดาบดาวตกสาย AGI ฝั่งนู้นนะครับเราไม่ได้ใช้ Berserk ไม่มีตัวช่วยคีเนาะมันจะใส่มาเป็นแบบนั้นแหละดาบใหญ่สามารถเอามาใช้ด้วยได้นะครับให้ speed ด้วยให้เจาะเกราะด้วยให้เสถียรด้วยค่อนข้างเหมาะอยู่เหมือนกันนะแต่แน่นอนผมเล่นดาบตลาดผมโฟกัสไปที่เจาะเกราะผมก็จะเอาหมวกที่บวกเจาะเกราะเยอะที่สุดมานั่นเองนะต่อไปมีอีกก็ใครที่อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเซ็ตเจาะ88นะตัวเนี้ยเซ็ตเจาะ98นะครับหมวกไปเนี้ยผมได้ตีตัวเดียวเลยคือมิมิวแค่นั้นนะครับแต่บอสทั่วไปใช้ตัวนี้นะครับหรือก็ เหมือนจะไม่ได้เอามาแฮะไม่ได้เอามา ก็ใส่เป็นระยะ2เมตรไปเลยก็ได้หรือใส่ Attack สุดๆไปเลยแทน Evil Fina ก็ได้ไว้ตีบอสบางๆนะหรือไม่ก็เปลี่ยนหมวกไปเลยนะครับทำหมวกไว้อีกใบหนึ่งนะไม่ต้องใช้ขนมปังขิงถ้าเจอบอสบางนะ หมวกธาตุใช้ได้หมวกธาตุก็ใช้ได้ถ้าเจอบอสที่มันไม่ได้แข็งมากผมบอกเลยว่าหมวกธาตุก็โคตรดีมันก็โคตรดีหมวกหนึ่งแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือเราต้องถือกี่หมวกอะบอสมี6ธาตุอะต้องถือ6ใบอะถ้าคุณจะเอาสุดอะไม่เลยกลายเป็นว่า ไปหาหมวกสักใบหนึ่งที่มันตึงๆถือไว้สักใบหนึ่งต่อให้บางทีมันอาจจะไม่แรงเท่าหมวกธาตุก็ได้แต่ว่าเราถือใบเดียวอะเราไม่ต้องเปลืองตังค์เราไม่ต้องอะไรขนาดนั้นอะแต่ใครที่จะเอาแรงสุดหมวกธาตุมันให้คีมาด้วยให้ MP มาด้วยนะครับให้โลเพสมาด้วยมันจะทำให้เราบิวได้ง่ายมากๆนั่นเองนะครับแค่ว่ามันจะบิวยากแค่เรื่องเจาะเกาะถ้าบอสไม่มีเกาะหมวกธาตุคือผมยกให้เป็น the best อีกหนึ่งชิ้น ก็ว่าได้นะครับแต่คนเขาไม่ค่อยใช้กันหรอกคนเขาไม่ค่อยใช้กันหรอกผมชอบตรงที่มันมีคีแค่นั้นแหละอันนี้ต้องบอกว่าในมุมมองผมนะครับ เหมือนจะหมดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเซตเลือดน้อยด้วยละกันเผื่อคนที่รีบนะครับจะได้ไม่ต้องรอไกด์นะครับแหวนผมใส่เป็นแหวนธาตุนะครับประมาณนี้เลยนะก็จะใส่เป็นแหวนวี่แววของนัวส่วนแหวนปกติผมจะใส่แบบนี้ก็ได้ครับเป็นบีมอสกับบุลลิกนะครับหรือไม่ก็จะใส่เป็นแบบนี้เลยแอคแท็ก2เม็ดหรือใส่แบบนี้เลยที่แนะนำจริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะใส่บีมอสไปด้วย1เม็ดนั่นเองเพื่อเอาเจาะเกาะนะไม่งั้นเจาะเกาะก็จะไม่ถึง88ก็จะไม่ถึง98นะครับใครมีงบขยับขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็นตัวหินเครื่องรางบานสะพังนะตัวเครื่องรางบานสะพังเนี่ยผมเอาไว้ใส่ตอนที่ผมไม่เล่นลมกดนั่นเองนะอย่างคลิปต้นคลิปที่คุณเห็นน่ะที่ผมไปหวดกับรอนดิเน่นั่นผมก็ไม่ได้เปิดลมกดนะก็จะยัด speed ให้มันไปประมาณหนึ่งแล้วก็จะใส่ค่า ARMP ไปด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับสำหรับเรื่องของไอเทมออฟหินเผื่อผู้เล่นไม่รู้นะครับตัวแรกใส่เป็นฟูบิดเอาเจาะเกาะนะครับแล้วก็ตัวที่2ใส่เป็น อสูรร่างจริงนะครับแล้วก็ใครที่ต้องบอกว่าใครที่เอาไว้ตีแค่บอสเกาะบางนะครับถอดฟูบิดออกเป็นดอนโพฟันโดแรงกว่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นหินชุดเป็นบีมอสนะครับคู่กับอันธดาตนะเป็นระยะ2เมตรนะบีมอสให้เจาะเกาะมาด้วยนั่นเองนะ หินหมวกนะครับเป็นอีวิฟิน่านะแล้วก็จะเป็นเจ้าแห่งราชันวัวนะจริงๆอีวิฟิน่าเนี่ยเราไปใส่เป็นกอบบินอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมต้องการคีจากอีวิวนะกอบบินมันให้ attack มากกว่านี้2%ก็จริงแต่ว่าผมต้องการค่าคี12 หน่วยจากตรงนี้นั่นเองนะตัดมาที่หินแหวนนะครับก็จะมีเป็นบีมอสอีก1เม็ดนะแล้วก็ใส่เป็นคาเรลิฟใครต้องการ speed เพิ่มหรือต้องการเจาะเกาะเพิ่มอยากได้ speed เพิ่มก็ใส่เอทัวก็ได้ครับหรือต้องการเจาะเกาะเพิ่มใส่เป็นสเตอร์ลอดหรือโทรุก็ได้นะครับถามว่า damage หายไหมหายอยู่แล้วนะครับก็ดูคาเรลิฟมันให้คี damage 12 attack 9% อ่ะหายอยู่แล้ว damage ถ้าไปใส่พวกนั้นนะครับแต่แน่นอนถ้าเจาะเกาะคุณมันดันไม่ได้เลยจริงๆอ่ะก็คุณยอมลด damage ลงเพื่อที่จะตีบอสเกาะแข็งเข้าอ่ะอย่างตีมิมิวเข้าอะไรเงี้ยถ้าคุณจะไปตีมิมิวอ่ะก็บิ้วแหวนไว้2วงก็ได้นะครับแต่ซึ่งตัวผมมันเพียงพอแล้วผมสามารถทำเจาะ98 ได้ผมก็โอเคละไม่น่าจะมีอะไรสำหรับเรื่องหินนะครับแล้วก็เจาะเกาะกาชาผมมีอยู่ 20% เจาะเกาะกาชาผมมีอยู่ 20% นะครับมีอยู่แค่นี้นะไม่น่าจะมีอะไรเหมือนจะหมดแล้วไหมรีจีดนะครับเกือบลืมจนได้นะวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ถูกเผาไหม้นะครับก็คลิปก็ยาวอยู่ดีนะอันนี้พยายามรวบรัดแล้วนะตัวนี้ใส่มารี MP นั่นเองนะครับก็มันจะใช้คู่กับไคลิงกินะแล้วก็ MP สูงสุดนะครับไม่ได้ fix นะไล่ลักเอามาด้วยนะครับเรากด skill สดปล่อยอยู่แบบกดเคี้ยวสดหรือแบบกดบูมแมลงสดอะไรพวกนี้เรากดสดปล่อยอยู่นะมันทำให้ skill ที่กดแบบไม่ได้ใช้ tag combo แรงขึ้นนะครับแสงอบอุ่นนะครับเอาไว้ออกมานั่งออกมานอนมาเต้นเวลาสู้บอสจบแล้วไว้รี MP นั่นเองนะแล้วก็เต็มแรงแก่นแท้นั่นเองนะครับเพิ่มโอกาสการติดเต็มแรงอีก 5% นะมีผลกับ DPS เหมือนจะหมดนะครับแล้วก็เงื่อนไขการทำเลือดเหลือ 17 เหมือนต้นคลิปนะครับหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างก็คือหมวกนะครับหมวกเราจะมาใส่เป็นปีกกุหลาบน้ำเงินเพื่อลบ HP ไป 2,000 เลยนะครับที่หมวกใส่หินอะไรก็ได้ที่ไม่ลบเลือดและไม่บวกเลือดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะหินชุดนะครับ หินชุดเราจะใส่เป็น บังเกอร์โดมนะครับ1เม็ดที่เอาไว้ลบเลือดนะตัวผมก็ใส่เป็นอันทดัสกับบังเกอร์โดมนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเลือดผมก็จะเหลือจริง ๆ เลือดมันจะตายจริงๆมันจะแตกนะครับแต่มันรอดเพราะอะไรรู้ไหมมันรอดเพราะ skill ดาวบูชิโดนะครับนี่บูชิโดผมใส่มาเป็นเวล7นะครับถ้าผมใส่เป็นเวล8 HP ผมจะเป็น 27นะครับใส่เป็นเวล9 HP จะมี 37 แล้วก็ใส่เป็นเวล10 HP จะมีอยู่ 47 นะผมเลือกที่จะใส่เป็นเวล7นะครับเพราะว่ามันจะโดน damage ไอพายุของลอนดิเน่หนึ่งผมก็เลยใส่เป็นเวล7มานั่นเองเพื่อที่จะให้เลือดเหลือแค่นี้นะ จริงๆก็ผมมี skill ดาวบูชิโดอีก 2 อันหายไปไหนวะเนี่ยผมก็ทำเวล10ไว้ใช้ปกตินะครับแล้วก็มีเวล9ด้วยนะแต่ใครที่จะทำตามนะครับแค่เวล7พอแค่เวล7ก็น่าจะเพียงพอแล้วในการที่จะทำเลือดน้อยใครอยากน้อยจริงๆอ่ะน่าจะหยุดไว้ที่เวล7นี่แหละครับเพราะว่าอย่างลอนดิเน่เราทำเลือด17เนี่ยเราก็โดน damage แค่ทีละ1แล้วอ่ะพายุอ่ะถ้าเราทำลงไปเหลือ7อย่างเงี้ยมันก็โดนทีละ1อยู่ดีแล้วซึ่งถ้าคุณโดนพายุรุมอ่ะมันก็แตกนะเพราะว่ายาบางทีมันฮิวไม่ทันนะครับซึ่งในขนาดเลือด17บางครั้งผมยังแตกนะผมบอกก่อนก็จะประมาณนี้สำหรับการทำเลือดน้อยนะครับดูดิ HP อยู่17จะรั่ว <laughs> มันเอาไว้รับกับdamage สัดส่วนนะเอาไว้รับมือกับพวก damage สัดส่วนทั้งหลายนะครับก็ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะทำไกด์แบบละเอียดให้ในการที่จะมาทำสายเลือดน้อยหรือสายให้เน็ตฮิวนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะมาเจาะลึก skill ให้นะครับในการที่เอ้ยทำไมมันเปิด Saber Aura แล้วเลือดไม่ลดโดนบอสตีโดน skill แล้วเลือดทำไมไม่ลดแล้วเลือดมีอยู่แค่นั้นทำไมไม่ตายนู่นนี่นั่นบาบาเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับก็เอาเป็นว่าไว้เจอกัน EP ต่อไป แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูตัว Highlight Skill ด้วยนะครับผมสำหรับรายละเอียดต่างๆ ของ skill เชิงลึกของสาย Two Hand นะครับก็เอาไว้เจอกัน EP ต่อไป